สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เรามาสนุกกับเรื่องเล่าแนวนิยายแวมไพร์คลาสสิก เรื่อง Carmilla 1872 ของ Sheridan Le Fanu กันนะคะ โดยเรื่อง Carmilla นี้เป็นเรื่องราวที่เล่าโดย Laura หญิงสาวที่อาศัยอยู่ในปราสาทแห่งหนึ่งใน Austria กับพ่อของเธอ Carmilla คือใคร Laura จะต้องพบเจอเรื่องอะไร เรามาเริ่มกันใน Carmilla episode 1 ตอน The Mysterious Guest ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ และกดติดตามช่องไว้ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะ เริ่มเรื่องราว ฉันจะเล่าให้ฟังเกี่ยวกับเหตุการณ์อันน่าสยดสยองที่เกิดขึ้นเมื่อฉันอายุ 19 ปี แต่ก่อนจะเล่าเรื่องนั้น ฉันต้องเล่าให้ฟังก่อนเกี่ยวกับประสบการณ์แปลกๆที่เกิดขึ้นตอนฉันอายุ 6 ขวบ ตอนนั้นฉันยังเป็นเด็กเล็ก นอนอยู่ในห้องเด็กของปราสาทแห่งนี้ เวลาประมาณเที่ยงคืน ฉันตื่นขึ้นมา และเห็นหญิงสาวคนหนึ่งยืนอยู่ข้างเตียง เธอสวยมาก มีผมยาวสีดำ และมองฉันด้วยสายตาที่อ่อนโยน แต่แปลกๆ เธอเข้ามาใกล้ฉัน และกระซิบบางอย่าง แล้วฉันก็รู้สึกเจ็บแปลบๆที่หน้าอก เหมือนถูกอะไรกัด แล้วฉันก็หลับไป พอตื่นขึ้นมาในตอนเช้า ทุกคนบอกว่าฉันแค่ฝันร้าย แต่ฉันรู้ว่ามันจริง ตอนนี้ฉันอายุ 19 ปีแล้ว ฉันอาศัยอยู่ในปราสาทแห่งหนึ่ง ในเขต Styria ของ Austria ปราสาทแห่งนี้เก่าแก่และมีขนาดใหญ่ มีหอคอยและป้อมปราการมากมาย ล้อมรอบด้วยป่าทึบที่ดูมืดมน ฉันอาศัยอยู่ที่นั่นกับพ่อผู้เป็นชาวอังกฤษ แต่ดูเหมือนจะใช้ชีวิตแบบสันโดษ ห่างไกลจากสังคมโลกภายนอก ชีวิตของฉันในปราสาทนี้ค่อนข้างเงียบเหงา ไม่มีเพื่อนวัยเดียวกันที่จะได้คุยหรือเล่นด้วย มีแค่คนรับใช้และครูสอนพิเศษ มาดามเปโรดอน กับมาดโมเซลเดลาฟอนเตน ที่อยู่เป็นเพื่อน บางครั้งก็มีแขกที่มาเยี่ยมเยียนเป็นครั้งคราว แต่ส่วนใหญ่แล้วก็เป็นผู้ใหญ่ที่ไม่สนใจจะคุยกับหญิงสาวอย่างฉัน วันหนึ่งในช่วงฤดูร้อน พ่อของฉันได้รับจดหมายจากเพื่อนเก่าชื่อ General Spielsdorf ซึ่งเป็นข่าวที่น่าเศร้าใจมาก เขาเขียนมาบอกว่าหลานสาวของเขาที่ชื่อเบอร์ธาได้เสียชีวิตลงแล้วอย่างลึกลับ General บรรยายในจดหมายว่า เบอร์ธาป่วยด้วยโรคแปลกที่ไม่มีหมอคนไหนรู้สาเหตุ เธอซีดเซียวลงทุกวัน และอ่อนเพลียมากขึ้นเรื่อยๆ จนในที่สุดก็เสียชีวิต General สงสัยว่าอาจมีสิ่งชั่วร้ายเข้ามาเกี่ยวข้อง พ่อเศร้าใจมาก เพราะเขาคาดหวังว่า General จะพาเบอร์ธามาเยี่ยมปราสาทในเร็วๆนี้ และฉันก็รู้สึกผิดหวังเช่นกัน เพราะฉันตั้งตารอที่จะได้มีเพื่อนวัยเดียวกัน แต่แล้วในเย็นวันเดียวกัน โชคชะตาก็นำสิ่งที่ไม่คาดคิดมาหาเรา ขณะที่ฉันนั่งอ่านหนังสือใกล้หน้าต่างขนาดใหญ่ในห้องนั่งเล่น ฉันก็ได้ยินเสียงรถม้าวิ่งผ่านมาด้วยความเร็ว เสียงนั้นดูรีบเร่งและไม่ปกติ ฉันจึงลุกขึ้นมองออกไปทางหน้าต่าง สิ่งที่ฉันเห็นคือ รถม้าคันหนึ่งกำลังวิ่งมาทางปราสาทด้วยความเร็วสูง แต่ดูเหมือนจะควบคุมไม่ได้ ม้าดูหวาดกลัวมาก และในที่สุด รถม้าก็เอนและล้มลง ทำให้ผู้โดยสารข้างในกระเด็นออกมา ฉันรีบวิ่งออกไปพร้อมกับพ่อและคนรับใช้ เพื่อไปช่วยเหลือ เมื่อเราไปถึงจุดเกิดเหตุ เราพบผู้หญิงสองคน คนหนึ่งเป็นผู้หญิงกลางคนที่ดูสง่างาม แต่มีสีหน้าเคร่งเครียด อีกคนเป็นหญิงสาวที่สลบอยู่อายุประมาณเท่ากันกับฉัน หญิงสาวคนนั้นหน้าตาสวยงามเป็นพิเศษ มีผมยาวสีดำเป็นคลื่น ผิวขาวเพรียวซีดเหมือนหิมะ ตาสีน้ำตาลเข้มที่ดูลึกลับ แต่ขณะนั้นเธอสลบอยู่ ดูเหมือนจะได้รับบาดเจ็บจากการตกรถม้า ผู้หญิงคนโตกว่าสั่งให้เราช่วยเหลือลูกสาวของเธอ และอธิบายว่าพวกเธอกำลังเดินทางไปทางเหนือ แต่เกิดอุบัติเหตุขึ้น เธอดูกังวลมาก และบอกว่าเธอจำเป็นต้องเดินทางต่อไป เป็นเรื่องสำคัญมาก แต่ไม่สามารถพาลูกสาวที่บาดเจ็บไปได้ ฉันต้องการความช่วยเหลือของคุณ เธอหันมาพูดกับพ่อของฉัน ฉันต้องเดินทางต่อไปในคืนนี้ เป็นเรื่องสำคัญมาก แต่ลูกสาวของฉันไม่สามารถเดินทางต่อไปได้ในสภาพแบบนี้ พ่อของฉันเป็นคนใจดี จึงตอบรับทันที แน่นอน เราจะดูแลเธอจนกว่าคุณจะกลับมารับ ขอบคุณมาก เธอดูโล่งอก ชื่อของลูกสาวฉันคือ Carmilla แล้วเธอก็ก้มลงกระซิบกับพ่อของฉันเป็นการส่วนตัว Carmilla จะไม่บอกอะไรเกี่ยวกับตัวเธอเอง หรือที่มาของเรา มันเป็นเรื่องสำคัญ กรุณาอย่าซักถามมากเกินไป หลังจากนั้น เธอก็เดินทางจากไปในคืนนั้นเอง โดยทิ้ง Carmilla ไว้กับเรา เมื่อ Carmilla ฟื้นขึ้นมา เธอดูสับสนเล็กน้อย และไม่ค่อยจำเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้ชัดเจน เธอขอบคุณเราที่ช่วยเหลือ แต่ก็ไม่ได้พูดมากเกี่ยวกับตัวเอง แต่สิ่งที่ทำให้ฉันตกใจมาก คือเมื่อฉันเห็นหน้าเธอชัดๆ ฉันก็จำได้ทันทีว่า เธอคือหญิงสาวคนนั้น คนที่มาหาฉันในฝันตอนอายุ6 ขวบ คุณ ฉันพูดด้วยความตกตะลึง ฉันเคยเห็นคุณมาก่อน ตอนฉันยังเป็นเด็ก Carmilla มองฉันด้วยสายตาประหลาดใจเช่นกัน ใช่ค่ะ ฉันก็จำได้ ฉันก็ฝันเห็นคุณเหมือนกัน แต่ในฝันของฉัน คุณเป็นคนโตกว่าฉัน งั้น เราก็เป็นเพื่อนกันตั้งแต่นั้นแล้วสิคะ ฉันพูดด้วยความดีใจ ใช่ Carmilla ยิ้มอย่างลึกลับ เราถูกกำหนดให้เป็นเพื่อนกัน ในคืนแรกที่เธอมาอยู่ปราสาท ฉันไปเยี่ยมเธอในห้องที่เราจัดให้ เธอนั่งอยู่ริมหน้าต่างมองออกไปยังสวนที่มีแสงจันทร์ส่องลงมา คุณรู้สึกดีขึ้นบ้างแล้วหรือยัง ฉันถามเธอ เธอหันมามองฉันด้วยสายตาที่ลึกซึ้งและเศร้ากว่า ขอบคุณมากที่ดูแลฉัน เธอพูดด้วยเสียงที่นุ่มนวล แต่มีบางอย่างที่ดูโศกเศร้า ฉันไม่เคยพบกับความเมตตาแบบนี้มาก่อน วันถัดไป Carmilla ดูดีขึ้นเยอะแล้ว เราเริ่มใช้เวลาด้วยกัน ฉันพาเธอเดินเล่นในสวนของปราสาท แสดงให้เธอเห็นห้องสมุดที่ใหญ่โต และเล่าเรื่องราวของปราสาทให้ฟัง Carmilla เป็นเพื่อนที่น่าหลงใหลมาก เธอฉลาด พูดจาไพเราะ และมีเสน่ห์ที่ดึงดูดใจ แต่ฉันก็สังเกตเห็นเรื่องแปลกๆเกี่ยวกับเธอ เธอดูไม่ค่อยสนใจอาหาร มักจะกินน้อยมาก และดูเหมือนจะหลีกเลี่ยงการกินอาหารหลายอย่าง เธอมักจะนอนหลับช่วงกลางวัน และตื่นสายมาก ไม่เคยลงมาทานอาหารเช้าก่อนบ่ายโมง แต่เวลากลางคืน เธอถึงจะมีพลังงาน และดูกระฉับกระเฉง เธอชอบเดินเล่นในสวนยามใต้แสงจันทร์ และชอบเสียงวินลมในป่า สิ่งที่แปลกที่สุดคือความสัมพันธ์ระหว่างเรา Carmilla แสดงความรักใคร่ต่อฉันอย่างแรงกล้า บางครั้งเธอจะจับมือฉันแน่น มองฉันด้วยสายตาที่เร่าร้อน และหายใจหอบด้วย คุณรู้ไหม Laura เธอพูดวันหนึ่งขณะที่เราเดินเล่นในสวนยามใต้แสงจันทร์ ฉันรู้สึกผูกพันกับคุณมากกว่าที่ควรจะเป็น ฉันก็รู้สึกเหมือนกัน แต่เราเพิ่งรู้จักกันได้แค่ไม่กี่วัน Carmilla หยุดเดิน และหันมาจับมือฉัน การรักไม่ได้ขึ้นอยู่กับเวลา Laura เธอพูดด้วยเสียงที่เร่าร้อน บางครั้งมันเกิดขึ้นในชั่วพริบตา และมันจะอยู่ไปตลอดกาล
แล้วเธอก็เข้ามาใกล้ฉันมากขึ้น มองฉันด้วยสายตาที่ทำให้ฉันรู้สึกทั้งตื่นเต้น และกลัวในเวลาเดียวกัน คุณเป็นของฉัน Laura เธอกระซิบ คุณจะเป็นของฉัน และเราจะเป็นหนึ่งเดียวกันตลอดไป ฉันรู้สึกตัวสั่นเหมือนมีสายฟ้าผ่า ความรู้สึกนั้นทั้งหวานและน่าขนลุกในเวลาเดียวกัน ฉันไม่เคยรู้สึกแบบนี้กับใครมาก่อน
แต่เมื่อฉันพยายามจะซักถาม Carmilla เกี่ยวกับตัวเธอเอง ครอบครัว หรือที่มาของเธอ เธอจะหลีกเลี่ยงการตอบทุกครั้ง ฉันไม่สามารถบอกคุณได้ตอนนี้ เธอจะบอกเสมอ แต่ฉันสัญญาว่า สักวันหนึ่ง คุณจะรู้ทุกอย่าง การที่ Carmilla มาอยู่ที่ปราสาทนี้ทำให้ชีวิตของฉันมีสีสันขึ้นอย่างมาก ฉันไม่เคยรู้สึกดีใจที่ได้มีเพื่อนขนาดนี้ แต่ในใจลึกๆ ฉันก็มีความรู้สึกแปลกๆที่บอกไม่ถูก เกี่ยวกับเธอ มีบางสิ่งบางอย่างที่ลึกลับ เกินกว่าจะเป็นเรื่องปกติ บางอย่างที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังรอยยิ้มอ่อนโยน และสายตาที่เร่าร้อนของเธอ และฉันไม่รู้เลยว่า สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นต่อไปนี้ จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของฉันไปตลอดกาล และจะพาฉันไปสู่ความจริงอันน่าสยดสยองที่ฉันไม่เคยจินตนาการไว้